ได้เวลาของเด็ดมวยเดือดครับวันนี้มามันระทึกใจกันครับวันดีครับ
175 centimeters tall with a record of 32 fights, 20 wins,
วันที่ 8 เดือน 8 คู่แรกครับ ชกกันในพิกัด 57 กิโลกรัม
and one draw. Representing Italy, please put your hands together for Tommaso Vine.
นักชกชาวอิตาเลียนครับทอมัสโซวีเน่ วัย 24 ปีครับสูง 175 เซนติเมตรในทีมของเซเว่นมวยไทยยิม
และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากชลบุรีประเทศไทยครับอายุ 15 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับชกมาแล้วถึง 64 ไฟต์ชนะ 48 และเสมอ 1 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้พยัคฆ์น้อยสอเฮงเจริญ from Thailand
นักสู้จากจังหวัดชลบุรีครับแหม่วัยกำลังเฟี้ยวเลยครับ15ย่าง16เจ้าของส่วนสูง170เซนติเมตรครับพยัคฆ์น้อยสอเฮงเจริญ
และกรรมการบนเวทีครับขอเชิญคุณประภัยประเทศ
หน้าที่ของอาจารย์ประภัยประเทศนะครับ15 24ครับ170กับ175 57กิโลกรัม ทอมมาโซนี่อัดจากอิตาลีนะครับ
ขึ้นต้นด้วย คำว่าพยัคฆ์นี่โอ้โหส่วนใหญ่นี้จะเก่งทุกคนครับวันนี้เป็นคิวของพยัคฆ์น้อยครับ พยัคฆ์ก็แปลว่าเสือครับเสือต้องออกล่าเหยื่อครับเดินขยับเข้าไปแล้วครับ ทอมัสโซวีเน่นี่มาจากค่ายเซเว่นมวยไทยยิมนะครับค่ายเดียวกับมาเทียส เล็งกันนานไปครับ อาจารย์ประภัยขอหน่อย จัดให้เลยไหมครับมาแล้วครับพยัคฆ์น้อยสับไปก่อนครับบริเวณต้นขา
เดี๋ยวดูครับใครจะออกก่อนครับ
แหม่เบิร์นแข่งซ้ายครับหนักๆมาแล้วครับพยัคฆ์น้อย
ก็ยังว่าครับยังเกร็งๆกันอยู่ครับ กลัวจะหลวมกลัวจะหลุดกลัวจะพลาดจับทิศจับทางกันนิดนึงครับ ครับพอโดนเตือนก็เริ่มมาครับอาวุธ
แม่รมรำทันตูกันเลยครับ ไผเป็นไผยังไม่รู้ ตบซ้ายไปครับยังไม่โดน
กดลำตัวเลยครับ ดึงไม่ยังไม่คืนครับ โยกยั่วซ้ายหน้า
อ้าวลื่นครับ แม่ออกลูกพลิ้วเลยครับพยัคฆ์น้อย อยู่วงนอกเป็นหลักครับ
อ้าวครับเดินชนครับเดินสาวหมัดเลยครับ
หลังจากเริ่มตั้งหลักได้นี่เดินชนเลยครับ ทอมัสโซวีเน่ กลับกลายเป็นพยัคฆ์น้อยนะครับเป็นฝ่ายตั้งรับ
โอ้โหเจอหมัดเข้าไป 1-2 มา เลือดกำเดาทะลักหรือเปล่าครับ อยู่ในทีมงานของเซเว่นมวยไทยครับ อยู่กับมาเทียสนะครับ เสียงของคุณพ่อมาเทียสครับเสียงแบบนี้ครับ
ปลายยกครับหมดยกแรก ดูไฮไลท์กันเลยครับยกแรกครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งครับมาเป็นชุดเลยครับ อาวุธของทอมัสโซ นี่ครับหมัด 1-2 ครับโดนเข้าไปถึงกับหน้าหันครับพยัคฆ์น้อย ยกที่2
ต้องตะลุมบอลแล้วครับยกนี้ เดินเข้าหาครับทอมัสโซ
แม่จะออกเหมือนจะยังๆนะครับพยัคฆ์น้อยครับ ตรงกันข้ามกับทอมัสโซ่ครับ เริ่มจะบุกตะลุยแบบเต็มตัวแล้ว ถีบยันครับ โอ้โหลูกนี้ครับบิดนิดเดียวเสียหลักล้มลงไปครับ ไม่เป็นไรครับว่ากันต่อ ออกสายหนักๆนะครับ แข้งหน้า
ชนแล้วครับทอมัสโซชนแล้วนะครับ สังเกตดูไม่ให้กอดไม่ให้แต่งตัวกันนานครับ พยายามให้ออกมา สู้กันด้วยเรื่องของศาสตราอาวุธครับลูกแก้ลูกคนลูกกันเอามา จิ้ม 1-2 วางแข้งเข้าไปครับ ช้าไม่ได้ครับทอมัสโซ โอ้โหเจอแข้งอีกแล้ว โอ้โห มันยายละเอียดเลยครับพ่อของมาเทียสนะครับ
โอ้โหเข่าสวยครับ หมัดฮุกซ้ายครับอ้าวแม่อย่ายืนติดมุมนี้ครับเสียวครับ โดนไปแล้วแม่เหมือนจะซึมๆเลยครับพยัคฆ์น้อยสอเฮงเจริญ งัดอัปเปอร์คัต ทีมงานตะโกนบอกให้เลือกเอาเลือกเอาครับใจเย็นๆเอาโดนแม่โดนศอกแล้วมีอาการครับ ซ้ายตามเข้าไป
อ้าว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 โอ
โอ้ย้
ตัวโยนตัวลอยครับ
โอ้ยร่วงครับ
คว่ำไปแล้วครับ
โอ้ยนั่งพับเพียบแบบนี้ยังไงครับ
จุกครับจุกครับ
นอนดีกว่าครับเรียบร้อย
หายใจไม่ทันครับแม่ก้มลงกราบเลยครับ
โอ้โห
โดนตัดสีข้างครับ
อยู่ๆก็ยุบก็ช็อตเอาดื้อๆเลยครับ พยัคฆ์น้อยส.เฮงเจริญไปดูภาพช้าเลยครับสารตั้งต้นอยู่ตรงไหนครับ นี่ครับมาอยู่มุมนี้นะครับเจอศอกเข้าไปก่อนครับ กอดแน่นเลยอัปเปอร์คัตครับ แล้วก็ตามด้วยเข่า อัปเปอร์คัตไปแล้วครับโอ้แข้งซ้ายครับแม่เหมือนจะยุบแล้วครับ ลูกนี้ครับเสริมด้วยเข่า ตามด้วยศอกครับเรียบร้อยครับ ดูกันอีกมุมนึงครับ โอ้โหแข้งซ้ายนี่แหละครับเริ่มจะยุบแล้วครับ แล้วจากนั้นก็ตามด้วยเข่าเพื่อความชัวร์ครับศอกอีกหนึ่งศอก
And ladies and gentlemen, we have here our winner by way of knockout in round number 2.
เรียบร้อยครับ
Please give it up for the blue corner.
ทอมัสโซวิเน่ครับ หนุ่มอิตาเลียนเอาชนะน็อกพยัคฆ์น้อยส.เฮงเจริญไปได้ในยกที่2